ต่อกันเลยนะครับกับคุณบีมวัยชรานะจ๊ะเหมือนว่าคุณบีมจะหิวข้าวเสิร์ฟอาหารเช้าหน่อยละกันนะครับเอาเป็นขนมปังปิ้งยามเช้าดั้งเดิมของเรานะครับสอดไส้สังขยาไปด้วยนะจ๊ะกลิ่นหอมชวนหิวมากๆเลยนะครับในเวลาตี 5นี้ทำไมตื่นเช้าหรือว่ายังไม่ได้นอนวะ <laughs> ต่อจาก EP ที่แล้วก็มานั่งกินนั่งรับประทานกันเลยนะครับเดี๋ยวดูซิว่าต้องไปทำงานหรือเปล่าวันนี้ทำงานเป็นพนักงานบริการโรงพยาบาลนะครับผมบ่าย 3ด้วยกันตอนนี้คุณบีมวัยชราแล้วนะสิไม่รู้ว่าคุณบีมจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะฮะแต่ก็ต้องรอน้องคริสตาคลอดลูกของเราขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้น้องเขานอนอยู่นะฮะน้องเขาทำงาน9 โมงเนี่ยแต่ก็ได้เวลาตื่นแล้วนี่นานอนกินบ้านกินเมืองเอาไม่ใช่ <laughs> ดูพุงดิแต่ว่าไม่ได้ทำงานสิเขาเรียกว่าเราลืมปะว่าเขาท้องอยู่เขาก็จะได้สิทธิ์ลานะครับผมหยุดพักผ่อนลาคลอดอะไรแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าคริสตาไม่ต้องไปทำงานนะครับก็ให้น้องเขาอาบน้ำไปตอนนี้ก็มานั่งทำอะไรอ่ะให้คำปรึกษาด้านการเงินบ้างเอาใช่แอบแชทกับใครบ้างหรือคุณบีมแชทได้ไงนี่ต้องให้คำปรึกษาด้านการเงินสิครับผมตอนนี้เงินเราเหลืออยู่ 7,500 นะครับเงินจะหมดไม่พอได้ชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะส่วนน้องช็อกโก้เหมียวของเราไปทำงานปะเหมือนจะต้องไปวิเดี๋ยวฤดูอะไรอะทำไมหิมะยังไม่แห้งอ่ะไม่ได้การละแต่ว่าเราจะมาฉีดพ่นนะครับผมต้นไม้ของเรานะฮะต้นผลผลิตของเราในวันนี้นี่ฉีดไปเลยครับฉีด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 โตแล้วส้มปะแจ๋วเลยครับต้นนี้คุยได้อันนี้เก็บเกี่ยวดีไม่ขายแล้วครับอันนี้ต้นส้มนะครับแต่ต้นอันนี้ต้นส้มน้ำมะนาวอันนี้ส้มยังอมโลกอยู่ครับตอนนี้โอเคแจ๋วเลยนะจ๊ะเรามีส้มแล้วเราก็จะเอาส้มมาใส่ในเครื่องคั้นพร้อมกับรองเท้าต้มเปรตของเรานะฮะ เหลือรองเท้าอยู่อันเดียวเนี่ยเราก็จะเอาส้มมาใส่ในตะกร้าแบบนี้ทำน้ำผลไม้น้ำรองเท้าต้มเปรตนะครับมีน้ำส้มแต่ไม่กินน้ำส้มกินน้ำรองเท้าต้มเปรตนะฮะสดชื่นสดชื่นแบบนี้อากาศร้อนๆแบบประเทศไทยแบบเราแบบนี้นะฮะ <laughs> เป็นไงกินแล้วจะมีเอฟเฟกต์นะครับสำหรับน้ำรองเท้าต้มเปรตนะฮะอิ่มอร่อยตดเหม็นด้วยเป็นไงตดเหม็นด้วยนะจ๊ะแล้วก็พูดคุยกับแม่ซื้อนะครับผมพอใจยังอะไรอ่ะเอ้าเดี๋ยวนะแซนด์วิชเฮ้ยแซนด์วิชเน่านะครับแล้วก็จะปวดเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนะห้องน้ำอยู่ไหนวะเหมือนน้องเขาจะหิวข้าวด้วยเดี๋ยวเราทำข้าวให้กินบักหรอก็ไม่ได้บักนี่โอเคครับเดี๋ยวทำข้าวหรือว่าพ่อบ้านจะทำอะไรให้กินไหมไม่เนาะเสิร์ฟอาหารกลางวันเอาเป็นเมนูปลากระพงเจียนมะนาวแล้วกันนะครับลูกเราจะได้อิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวให้อาหารหนูแพนด้าต่อนะครับ ลืมให้อาหารปลาเลยนะเนี่ย ให้อาหารปลาเรียบร้อยนะครับคุณแม่ นั่งรอได้เลยพี่เอามาเสิร์ฟให้แล้วนะครับอ๋อไม่ได้ไปเสิร์ฟนะครับไปนั่งกินเองโอเคเดี๋ยวคุณบีมจะต้องไปทำงานบ่าย 3แล้วนะสินั่งกินข้าวกับสี่ภรรยาก่อนนะครับ นี่ วันนี้คุณต้องไปทำงานใช่ไหมคะแต่ดิฉันน่ะกำลังต้องตั้งท้องอยู่ต้องอยู่บ้านนะได้เลยครับคุณอยู่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อบ้านช่วยดูแล <laughs> นั่งกินข้าวกันไปก่อนนะครับในชั่วโมงนี้เหมือนคุณแม่อาจจะต้องกลับไปนอนแล้วนะครับเฮ้ยรถมารับแล้วอ่ะกินอิ่มพอดีครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปทำงานเองนะครับนี่ขับไปทำงาน เป็นพนักงานบริการที่โรงพยาบาลนะครับก็ใส่ชุดแบบนี้คุณบีมอ้วนขึ้นหรือเปล่าวะอ้วนครับเดี๋ยวค่อยออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะจ๊ะคือเราเป็นวัยชราแล้วอะค่าตอบแทนโคตรน้อยครับผมแล้วเงินเราก็แทบไม่มีฉะนั้นเราต้องฝากความหวังไว้ให้กับน้องคริสตาและลูกของเราที่จะเกิดมาในภายภาคหน้านะครับเดี๋ยวน้องคริสตานอนหลับพักผ่อนกันครับรอคุณบีมเลิกงานนะจ๊ะหลับปุ๋ยไปเลยนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับน้องเหมียวช็อกโก้เราเลิกงานแล้วนะครับผมหิวข้าวหรือเปล่าไอ้หนุ่มอ๋อนี่ไงเรามีชามข้าวอยู่ครับเดี๋ยวให้น้องมากินข้าวเนาะแล้วก็เตรียมนอนกันเหมือนจะมีแขกมาเยี่ยมบ้านนะครับพอดีว่าเจ้าของบ้านนอนหลับอยู่นะครับใครไอ้หนุ่มคนนี้วรพจน์ไม่ว่างนะจ๊ะเดี๋ยวเราคุณบีมกลับบ้านกันมาหน่อยละกันไอ้เหมียวเอ็งออกไปต้อนรับ <laughs> คนแปลกหน้าคนนั้นได้ไหมอุ้ยจะคลอดยังใช่ไหมอ๋อแค่ขี้ฟัน <laughs> เหมือนกำลังเช็คแต่งหน้าอยู่นะเหมือนยังไม่ได้นอนไม่ได้หลับเลยเนี่ยตื่นมาทำไมจ๊ะอุ้ยคุณบีมเลื่อนขั้นครับกลับมาแล้วเหรอคุณทำงานหนักและตอนนี้ได้มาถึงตำแหน่งสูงสุดของสายอาชีพการแพทย์แล้วเป็นอะไรเป็นช่างเทคนิคการแพทย์ฉุกเฉินนะครับอุ้ย แล้วก็เท่ากับว่าวันนี้เป็นวันหยุดอ้าวแต่เราเพิ่งเลิกงานมานะเป็นวันหยุดยังไงวะ ง่วงปะ ง่วงนะครับเหมือนจะกลับบ้านมาแล้วก็เตรียมนอนเลยไม่อาบน้ำเหรอ <laughs> เลื่อนขั้นแล้วก็เป็น ตำแหน่งสูงสุดของในสายอาชีพการแพทย์ของวัยชราแล้วด้วยนะครับ อุ้ยจะคลอดแล้วเหรอถามจริง ไอใช่ปะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวคุณบีมาดูเมียหน่อย โอ้โหนอนหลับสบายใจเฉิบ โอ้ my gosh เรียบร้อยครับ คุณบีมตื่นมาดูลูกเร็ว เกิดอะไรขึ้นกับพุงฉันเหรอเนี่ย และ ว้าว มีเด็กเกิดขึ้นมาเหรอเนี่ย ลูกแม่มาดูกันว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาวนะครับผม ว้าวลูกชายนะครับตั้งชื่อว่าน้องอะไรดีนะ น้องบีมคุณพ่อชื่อบีมคุณแม่ชื่อคริสตา ชื่อน้องบริสนะครับ น้องบริสละกัน <laughs> น้องบริสได้ตื่นขึ้นมา ลืมตาในโลกแล้ว น่ารักซะไม่มีอ่ะฉะนั้นเราจะต้องโอ้โหเดี๋ยวผมจะต้องปรับเอาอันนี้ออกไหมนอนตรงนี้นะครับลูกนะนี่เลยครับลายทหารเลยครับ <laughs> อาจจะต้องเปลี่ยนกับ นี่เอากระถางต้นไม้ออกแต่ว่าผมอยากให้มีกระถางต้นไม้อยู่อ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่นะครับใช้กระถางเดิมตรงนี้ได้ปะไม่ได้นะครับ ตรงนี้ได้โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมีพ่อบ้าน โอ้โหมาปูที่นอนให้โอเคครับเลิกงานได้แล้วครับพ่อบ้าน เหมือนตรงไหนมันมีแมลงวันผมเห็นแวบๆโอเคครับเดี๋ยวเอานมให้ลูกกินหน่อยแล้วจะกันจ้าน้องบริสน้องบริสน้องบริสมาจากคุณพ่อบีมแล้วก็น้องคริสตานะครับเป็นบริสนะฮะ กินนมนะลูกนะโตไวๆนะจ๊ะ นะครับผมใน EP นี้เราก็ได้มา โอ้โหเลี้ยงลูกกันเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคกินให้เยอะๆลูกนะโตมาจะได้อ้วนๆนะไปนอนนะครับ วัยทารกวัยเด็กนี่ก็คือ ต้องนอนอย่างเดียวนะครับไฟบ้านเราเปิดแล้วใช่ไหมดูสลัวสลัวมัวมัวอ่ะหลับเลยนะลูกนะหรือว่ายังหรือจะเล่นกับแม่ก่อนคุณคริสต้าเดี๋ยวก็โดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวหรอก เดี๋ยวให้คุณบีมเล่นกับลูกหน่อยแล้วกันนะครับ ลูกยังไม่หลับนะครับเล่นกับน้องหน่อยนะฮะน้องบรีส เดี๋ยวพ่อขอไปออกกำลังกายก่อนนะตอนนี้พ่อพุงอ้วนมากแล้วเดี๋ยวยอกล้อกับลูกหน่อยนะครับนี่น่ารักจังเลย ลูกพ่อเอาเฮ้ย ลูกใครว่าอ้าวลูกพ่อทำไมอ้วกใส่พ่ออย่างเงี้ยแล้วลูก หลับเลยโหเมื่อกี้พ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จไง <laughs> อาบน้ำใหม่ครับทุกคน <laughs> ลูกมาไอ้นี่ อาเจียนใส่ หลับเลยลูกเดี๋ยวลองให้แม่นะถ้าแม่อุ้มแล้วถ้าเกิดว่าลูกไม่อาเจียนใส่นี่ พ่อจะไม่รักลูกนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ หยอกหยอกหยอกดูซิแม่จะโดนเหมือนกันไหมทำไมแม่ไม่โดนโดนไหมจ๊ะ ไม่โดนเว้ย <laughs> ทำไมลูกทำกับพ่ออย่างนี้ ลูกรักแม่มากกว่าใช่ไหมรอเลยลูกมา เดี๋ยวให้คุณแม่อาบน้ำหน่อยแล้วกันนะครับอุ้ยลืมทิ้งอันนี้ครับทำลายทิ้งแล้วก็เดี๋ยวทำน้ำส้มกินนะครับได้ความหิวเพิ่มเติมมาให้เต็มหลอดเลยทีนี้น้องคริสต้าก็จะได้ ไปทำงานพรุ่งนี้แล้วดิ นะครับพอคลอดลูกแล้วนะครับ พรุ่งนี้คุณบีมหยุดปะบีมทำงานตั้งทุ่มนึงเลี้ยงลูกนะครับชิวๆอุ้ยตื่นเลยทีนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมเราอยู่ไหนอยู่นี่นะครับแป๊บนึงนะลูกพ่อมาแล้ว เปลี่ยนผ้าอ้อมครับนี่ เกิดมาก็ร้องไห้เลยนะ ปะแป้งโปะโปะแป้งหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าดื้อนะลูกนะโตมาเป็นผู้ใหญ่นะลูกนะไอ้เหมียวมาเล่นกับลูกเราไหมอ่ะหลับต่อเลยนะลูกนะพ่อก็จะหลับต่อเหมือนกันแต่พ่อปวดขี้น้องน่าจะหลับไปแล้วนะครับยังไม่นอนแล้วกันนะฮะลงมาจับแมลงเล่นด้านนอกหลังบ้านดีกว่าขอสักสายพันหนึ่งแล้วกันนะครับลองเจอพวกงูอะไรอย่างงี้นะก็จับแมลงไปนะครับในค่ำคืนนี้ ตัวนี้มันใบไม้มันร่วงโรยมาในเนี้ยจับแล้วจับเล่าเจอแล้วนะครับผมเจอผีเสื้อพีนัทนะครับแจ๋วเลยครับอุ้ยแล้วหนาวเหรอโอเคเราขึ้นห้องก่อนโอ้แล้วเหงื่อออกได้ไงอะแต่หนาวนะครับมาเดี๋ยวเราอาบน้ำต่อแล้วก็นอนนะครับตี 4ตี 5แล้วนี่หว่าได้เวลานอนแล้วครับส่วนน้องคริสต้าต้องตื่นไปทำงานตอนเช้านะครับลูกเราหลับเอาลูกตื่นนี่หว่าแต่ลูกยังไม่งอแงนะครับแต่คุณแม่เตรียมตื่นแล้วลูกมันหลับไม่ลงหรือว่าไม่ง่วงอะโอเคได้เวลาตื่นของคุณคริสต้าแล้วเดี๋ยวดูแลลูกหน่อยนะครับลูกกินนมเปล่าพาลูกไปกินนมก่อนที่คุณแม่จะไปทำงานนะครับไอช็อกโก้เดี๋ยวนะให้ข้าวแล้วนี่หว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้สอนช็อกโก้ไอ้นี่หรอครับ เข้าห้องน้ำดีๆเหรอสอนคำสั่งอ๋อยังไม่ได้สอนใช้ห้องน้ำจริงๆด้วยครับโก้ก็เลยฉี่ในบ้านเราจุดเดิมนะครับเขาจะจำพื้นที่กินให้อิ่มนะลูกนะแต่เราไม่ต้องจ้างเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องจ้างพี่เลี้ยงเด็กกันนะครับเพราะว่าพ่อบ้านสามารถเลี้ยงลูกเราได้เหมือนกันนะครับ เอาลูกน้อยมานอนเรียบร้อยแต่คุณแม่ไปทำงานก่อนนะวันนี้แม่น่าจะเลื่อนขั้นนะครับเป็นผู้บริหารมือใหม่อยู่ส่วนคุณบีมก็นอนหลับกินบ้านกินเมืองเหมือนกันนะครับหลับยาวเลยทีนี้ไอ้เหมียวเดี๋ยวสอนเหมียวเข้าห้องน้ำดีกว่าไอ้เหมียวมาเดี๋ยวสอนเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้เหมียวไปทำงานแล้วใช่ปะไอ้เหมียวไม่ไปทำงานหรอวันนี้ วันนี้วันศุกร์10 โมงอ๋อรถกำลังจะมาครับนี่ไงไม่ทันแล้วครับไอ้เหมียวไปทำงานแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวคุณบีมได้เวลาตื่นแล้วครับลูกตื่นยังลูกนอนอยู่นะครับแจ๋วเลยลงไปข้างล่างมาเมื่อกี้นี้เก็บที่นอนกันพ่อบ้านจะเก็บให้เหรออ่ะผมเก็บเองได้ครับไม่เป็นไรครับพ่อจะลงไปหาข้าวกินข้างล่างนะลูกไปกับพ่อไหม หรือลูกจะนอนในนี้เดี๋ยวพ่อไปหาข้าวกินกันนะลูกนะหาข้าวกินครับเฮ้ยเดี๋ยวนะลงมาให้อาหารปลาก่อนก่อนที่คนจะกินข้าวนะครับต้องให้สัตว์เลี้ยงกินข้าวก่อนนะก็ชามข้าวแมวยังเติมไม่ได้โอเคครับก็จะเติมอาหารเติมอะไรไปทำข้าวกินกันหน่อยแล้วกันนะครับเป็นอาหารกลางวันเอาเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันครับวันนี้อยากกินแฮมเบอร์เกอร์นี่แฮมเบอร์เกอร์นะครับ นี่เป็นเมนูที่น่ารับประทานจริงๆนะใน The Sims 2แบบนี้นะครับนี่เป็นไงฝีมือคุณบีมไม่ธรรมดาเฮ้ย แจ๋วเลยครับมานั่งกินเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ร่วงหรอก <laughs> แดดออกนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านของเรานะครับในการนั่งรับประทานอาหารด้านนอกบ้านนะครับตกแต่งสไตล์ อะไรไม่รู้นะครับผมแต่ก็สวยดีนะจ้าบ้านเราโอเคครับกินให้อิ่ม เงียบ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 อิ่มแล้วเหรอลืมออกกำลังกายเลยอะเก็บจานให้เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยเอาลูกเราไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวพ่อบ้านปล่อยลูกเราลงมาเหรอเวรกรรมอ้าวหลับไหมลูกเล่นกับพ่อไหมอุ้มลูกหน่อยแล้วกันครับ อ้าวหรือน้องจะนอนใช่ไหมลูกงั้นพ่อไปออกกำลังกายก่อนนะนี่เรามีห้องออกกำลังกายตรงนี้ครับเอายังไง จะเล่นหรือไม่เล่น <laughs> แต่ตัวเล็กหลับไปแล้วครับผมลูกเราหลับไปแล้วนะครับเราก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายพอเหมาะพอควรเอาให้พุงยุบหน่อยละกันนะฮะเนี่ยทันไหม เพราะเดี๋ยวเราไปทำงานทุ่มหนึ่งครับน่าจะทันอยู่ลูกยังไม่ตื่นใช่ไหมจ๊ะอุ้ยคริสต้าเลื่อนขั้นจริงๆด้วยครับช็อกโก้ด้วยคริสต้าเป็นผู้บริหารแล้วเรียบร้อยนะครับผมเก่งมากเลยน้องเดี๋ยวแม่ไปหาลูกนะครับส่วนคุณพ่อก็พุงยุบแล้วนะครับแต่หุ่นยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะจ๊ะโหแต่อุณหภูมิร้อนอ่ะมาหาลูกนะครับแม่ก็มาหาลูกแล้วนี่ กินนมไหมลูกนะแม่พาลูกไปกินนมนะครับ ส่วนคุณพ่อเดี๋ยวเตรียมอาบน้ำไปทำงาน นะครับผมคุณบีมเรา ไปครับนี่รถจะมารับอีก1 ชั่วโมงนะฮะอับถ่ายหรือว่าเราจะเกษียณเลยดีวะ เกษียณเลยดีไหมขี้เกียจไปทำงานแล้ว <laughs> เนี่ยเอาไม่ใช่ดิ ออกจากงาน ลาป่วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดผมออกจากงานเลย ปุ๊บแล้วมันมีให้เกษียณไหม ไม่มีแล้ว หรือว่ามันถือว่าเราเกษียณไปแล้วอยู่แล้วนะครับแต่คือตอนนี้คือถือว่าว่างงานเหรอครับทีนี้คุณบีมก็จะว่างงาน นะครับน้องคริสต้าก็จะเป็นผู้บริหารสุดสวยอยากคุยเรื่องงานอดิเรกอยากเล่นโยนลูกรักบี้ คุณบีมคริสต้าเขาอยากเล่นนะเนี่ยอะไรนะ โยนลูกรักบี้นะครับเล่นกันหน่อยไหมเย้ เล่นกันในบ้านแล้วลูกอะพ่อบ้านเอาลูกเราไปไหนแล้ววะอ๋อกำลังขึ้นมานะครับ นี่ผมว่าลูกเราใกล้ง่วงนอนแล้ว นะครับพ่อบ้านเลี้ยงลูกเรานะครับน่าจะหลับแล้วมั้ง แต่พ่อแม่เล่นโยนลูกรักบี้กันในห้องนอนนะครับอย่าอ้วกใส่พ่อนะลูกนะเงียบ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  อย่านะอย่านะอย่านะ <laughs> เฮ้ยวันนี้เด็กดีวันนี้เด็กดีคริสต้า โอเคเหมือนจะหิวข้าวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมทำข้าวให้น้องกินดีกว่า ส่วนลูกก็หลับปุ๋ยไปแล้วครับคุณแม่กับคุณลูกหลับไปแล้ว เดี๋ยวกินข้าวรอบดึกหน่อยแล้วกันครับทำอาหารเย็นให้เนาะ เดี๋ยวพี่จะทำมักกะโรนีซอสชีสให้กินนะครับไอ้เหมียวข้าวจะหมดยังว่าจะสอนน้องเข้าห้องน้ำอยู่นะครับเดินเล่นอยู่มา มักกะโรนีซอสชีสนะครับเมนูเด็ดใน The Sims 2 เช่นเดียวกันนะครับใครเล่น The Sims 2 ไม่ทำเมนูนี้ถือว่าไม่ได้เล่น The Sims 2 นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้คริสต้า ลงมากินข้าวหน่อยแล้วกันครับนี่พี่ทำข้าวเสร็จแล้วนะลูกนะเอาลูกเราก็ตื่นแล้วเหรอลูกแป๊บนึงนะลูกนะแม่ขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวเอา นมไปเสิร์ฟให้ลูกนะ นั่งกินกัน2คนก่อนนะ เอาลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมเดี๋ยวนะพ่อมานั่งกินสักพักแล้วใช่ปะขึ้นไปเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเลยครับลูกพ่อมาแล้วจ้า พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วครับมาแล้วลูกนะ ดีมากเลยที่คุณบีเป็นนินจานะครับว่องไวรวดเร็วนะครับในการตีลังกาหายตัวมานะครับแล้วก็มา โปะแป้งผ้าอ้อมให้ลูกนะครับแน่ <laughs> ถือไปนี่เลยวะ ไก่ย่างเลย <laughs> ใครโทรมาวะลูกไปกินนมปะ คุณพ่ออ๋อพ่อกินอิ่มแล้วนะครับมาเดี๋ยวส่งขวดให้น้องบริสนะฮะใครโทรมาตอนดึกวันนี้เที่ยงคืนแล้วเนี่ยอิ่มไหมลูกไม่อิ่มอ่ะกินต่อนะครับมันยังไม่หมดอ่ะลูกอ่ะจานด้วยน่ารักมากอ้าวขวดหายไปไหนอ่ะเอาอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะพาลูกขึ้นไปนอนแล้วนะครับผม น้องบริสมานอนนะลูกนะกินนมอิ่มแล้วเตรียมหลับได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวลงเก็บขวดก่อนนะครับแม่ไม่เก็บขวดให้ทำลายเรียบร้อยนะครับเข้าห้องน้ำคริสตาไปไหนอ่ะคุณบีม ได้เวลานอนแล้วครับ ลูกยังไม่นอนเหรอลูกนอนเต็มอิ่มมาแล้วเหรอ ลูกยังตาตื่นอยู่นะครับส่วนคุณแม่ก็ยังว่างอยู่นะงั้นสอนน้องแล้วกัน สอนน้องเข้าน้ำหน่อยแล้วกันเนาะ ไอเหมียวอ้าวไม่สอนเรายังไม่สนิทกันขนาดนั้นหรอผมว่าน่าจะใช่หรือว่าสอนแล้ว กำลังสอนครับต้องเดินอ้อมมาไอเหมียวช็อกโก้นะครับเข้าห้องน้ำน้องจะได้ไม่ต้องไปฉี่เรี่ยราดตามกลางบ้านเรานะครับแต่ว่าลูกเราก็ไม่หลับยังตาโตตาตื่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ดื้อนะ นอนเงียบสบายเลยนะเดี๋ยวนะเราลืมจ่ายบิลอ้าว มีบิลมาด้วยเหรอ ลืมจ่ายบิลครับคุณบีมตื่นมาจ่ายบิลหน่อยครับ476นะโอ้ถ้าเราไม่มาจ่ายบิลผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าใครมาเตะถังขยะหน้าบ้านเราวะทุกคนกลิ่นเหม็นหึ่งส่งกลิ่นเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะมาฟ้องด่าเราดิเอาบิลมาจ่ายครับ476นะครับ นี่เราต้องหาเงินมาจ่ายค่าไฟด้วย เฮ้ยใครวะเนี่ย หมาใครไม่รู้ครับ โอเคครับจ่ายบิลให้เรียบร้อย นะฮะวันนี้น้องคริสต้าก็หยุดนะครับวันนี้มันหยุดน้องคริสต้าเขาเอาละได้เวลาขุดหาขุมทรัพย์นะครับผม ในเมื่อ เราว่างงานแล้วนะครับเราก็ต้องหาสมบัติหาทรัพย์สินมาขายนะครับผม และน้องช็อกโก้เรียนรู้คำสั่งใช้ห้องน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ขุดหลุมเดียวเองเหรอคุณบีมขุดหลายๆหลุมขุดเยอะๆครับขุดเยอะๆไม่ต้องกลักไม่ต้องกลัวหมาใครนะน้องชื่ออะไรวูดี้อ๋อจูดี้ มอง <laughs> อยากลงหลุมไหมน้องฮะเฮ้ยทำไมโหดจังวะ <laughs> หลุมพอดีตัวเลยนะ <laughs> อุ้ยเจอสมบัติ โชคเรากลับมาแล้วผมไม่ได้เจอหีบสมบัติมานานมากทุกคนผมว่าโชคเรายังมีอยู่นะไม่อดตุยเลยเว้ยขายได้หีบละ 5,000 นะจ๊ะ ทุกคนดูสิจ๊ะ นะครับขายเลยครับผมไม่ต้องรออะไร ขายของที่มีไว้ให้หมดก้อนหงก้อนหินนะครับขายไปครับ ย่า นี่แหละงานของคุณบีมนะครับคือการขุดหาสมบัตินะครับนี่คืองานของเรา นะฮะวันนี้เขาหยุดกันหมดเลยนี่หว่าพาไปเที่ยวหน่อยไหมหยุดกันหมดนะครับน้องเหมียวก็ไม่ได้ทำงานนะครับวันนี้วันหยุด ของคริสตาด้วย ป้าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะโอเคที่เหลือจะก้อนหินนะครับเกลือครับเกลือทั้งนั้นนะ เกลือครับมาอาบน้ำกันดีกว่า เฮ้ยแต่ว่าลูกไปไม่ได้นี่ว่า อ้าวเดี๋ยวนะลูกอยู่ที่พ่อบ้านครับ แต่คุณพ่อตัวเหม็นอยู่ตอนนี้ อาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าลูก ไปได้ไหมเดี๋ยวผมลองกดที่รถดิไปที่อื่นไปกันหมด3คน เดี๋ยวลองเช็คพื้นที่เนาะ ไปไหนดีนะร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าจะพาไอเหมียวไปเล่นกับเพื่อนเหมียวนะครับสถานบริการรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปได้ไหมไปได้เหรอครับอ๋อ ที่เราไปได้เพราะว่ามีพ่อบ้านอยู่ปะเพราะพ่อบ้านก็ถือว่าเป็นแขนงของอาชีพพี่เลี้ยงเด็กเช่นเดียวกันเนี่ยครับเราไปเที่ยวได้ถึงแล้วครับผมสถานรับเลี้ยงบริการสัตว์เลี้ยงแล้วเจอไอ้เหมียวใครก็ไม่รู้ครับตรงนั้น เดี๋ยวให้น้องช็อกโก้เราครับไปเล่น กับพวกประชากรหมาแมวที่นี่นะครับผม เฮ้ยแต่ว่า <laughs> น้องคริสตาใส่ชุดนอนมาวะนี่ไอ้เหมียวไปหาเพื่อนหรือปะ นี่เจอเพื่อนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขู่เว้ยขู่เว้ย นี่ ประชากรแมว แต่ว่าไอ้เหมียวเราเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> เล่นอะไรอยู่ไม่รู้นะครับเฮ้ยมีเหมียวมาเหมียวใหญ่แล้วก็เจอบิ๊กฟุตด้วยครับ บิ๊กฟุตเดินมานะครับในเมืองนี้นะฮะนี่มีครบ มีทุกอย่าง เดี๋ยวนะอันนี้แมวเราปะเนี่ยเราสอนใช้ห้องน้ำแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่านี่มันอยู่ใกล้ใช่ไหมใช้กระบะทรายเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับที่นี่ก็จะมีประชากร <laughs> ประกาชรเนาะ ประชากรแมวนะครับหลากหลายนะก็จะมี นะครับผมเพื่อนซิมต่างๆนะเอาสัตว์เลี้ยงของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับมาเล่นที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นที่นี่จะเป็นโซนของน้องหมานะครับไม่เห็นมีหมาเลยอะ อันนี้น้องเหมียว อันนี้เหมียวใครอะน้องกะปินะครับ อันนี้เจอเจ้าตีนโตเฮ้ยฝั่งนู้นน้องหมาปะ มาเกลือกกลัวเกลือกกลิ้งตรง นะครับผมประชากรดอกไม้ นะครับที่นี่ก็จะครื้นเครงนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือทำปลาเท้าเจ็ดสียัดไส้อุ้ยซี่โครงหมูดีกว่าปลาคงกินบ่อยแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือทำซี่โครงหมู ให้กับประชากรซิมทุกคน นะครับที่นี่รับประทานรับประกินกันนะครับรอชมฝีมือมาสเตอร์เชฟคุณบีมได้เลยนะครับผม จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องหมักด้วย ย่างอย่างเดียวก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลยนะครับ น่ากินมากไอ้เหมียวเอ็งนี่จมูกดีจังนะ อยากกินฝีมือฉันใช่ปะล่ะ อยากกินก็กระโดดขึ้นมากินนะฮะถ้ากระโดดขึ้นมาได้ก็กระโดดขึ้นมานี่คุณป้าคุณยายคนนี้ก็มานั่งกินฝีมือเราแล้วครับคุณบีมอย่าลืมให้ตัวเองกินนะ นั่งกินแล้วเรียบร้อยนะครับใครหิวก็มากินได้นะครับ <laughs> น้องคริสตาเรายังใส่ชุดนอนอยู่ไอ้เหมียวหิวข้าวหรอ เฮ้ยทำไมมันมีดาวบนหัวตรงนี้นะครับ มันมึนหัวมาปะ เฮ้ยเท่ดีอ่ะเหมือนแมวพิเศษเลยโคตรเท่ เฮ้ยนักต้มตุ๋น ฉันไม่ว่าง นั่งกินข้าวอยู่มันกำลังหาไอ้นี่ครับ หาคนที่มันจะหลอกเอาเงินนะครับดูซิมันจะหลอกใครวะสรุปน้องคริสตาโดนแน่เลย จะโดนไหม <laughs> มันเดินหาคนอยู่นะครับคุณบีมอุ้ยพุงออกอีกแล้วฉีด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  กระโดดเชือกเลยแล้วกัน ไม่ไหวกินปุ๊บพุงมาปั๊บเลยอ่ะอุ้ยนี่ไงน้องคริสตาโดนจริงด้วย มันเอาไปแล้ว <laughs> เสียไป150 บาทไม่น่าพูดเลย โดนหลอกง่ายนะครับคริสตา พูดปุ๊บโดนหลอกปั๊บเลยอ่ะไอ้สักกะชั่วมันเอาไปจริงๆด้วย แล้วเราทำอะไรกับมันก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ยเราแจ้งเหตุร้ายได้ แต่เราไม่สามารถต่อกรหรือต่อยมันได้มันล้วงตังเมียเราไปครับต้องโทรแจ้งเหตุตำรวจนะครับนี่เลยตำรวจครับช่วยด้วยครับนักต้มตุ๋นด้วยมันเดินหนีหนีหรอมันหนีหรอ ตำรวจเขาบอกว่าเจ้านั่นอีกแล้วหรอเดี๋ยวเราจะตั้งด่านแล้วแล้วแม่งหนีไปเลยครับหนีไปเลยฮะ โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า ไม่แน่จริงนี่หว่าใช่ไหมไอเหมียวผมชอบไอเหมียวไหมนี่วะ ดาวขึ้นหัว น้องหมาเล่นกันอยู่ไปคาบมาวิว อุ้ยหมาตัวนี้เชื่องจังเลยอันนี้พันธุ์อะไรครับเงี้ยเงี้ยดูดิ ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่สาธารณะที่ ดีนะครับร่มรื่นอากาศดีนะครับนี่ชาวเมืองชาวซิมเขาก็จะมาเล่นกับน้องหมาน้องแมวเขาก็นี่นะครับใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้มาเที่ยวที่นี่เนาะสถานรับเลี้ยงอะไรนะสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างนะครับผมแต่ก็จะเจอแมวกินเกรียนนะครับ <laughs> แมวเราอยู่ไหนวะ แมวเรานี่เกรียนสุดหรือมั้งเดี๋ยว ไอ้เหมียวเราหายครับทุกคนนี่ไง นอนทั้งวันนะครับน้องช็อกโก้ใช่ปะ นอนทั้งวันครับอะไรอ่ะอุ้ยพุง <laughs> พุงใหญ่กันหมดครับเพราะว่าคุณบีมทำอาหารอร่อยนั่นเองนะเมื่อกี้เหมือนเราเจอแม่มดไฟดีนะครับเขาไม่ขี่ไม้กวาดหรอเขาเดิน <laughs> คงอยากเดินเล่นเนาะ เดินเล่นชิวๆอ่ะงั้นผมขอขุดเล่นชิวๆหน่อยแล้วกันครับ เผื่อที่นี่นะครับจะมีสมบัติอีกหีบหนึ่งให้เรานะฮะอย่างน้อยก็เจอรูปปั้นนกครับทุกคน นะไม่เกลือสักเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เกลือละก้อนหินครับ เอาละเป็นยังไงครับ เฮ้ยคิดถึง <laughs> ลูกว่าเดี๋ยวจะกลับไปหาลูกแล้วครับ หุ่นเทพเจ้าทิกิจิ๋วอ้าวคุณพี่บุญมี มันเดินเจอกันที่นี่นะครับ พี่เขาเป็นเอเลี่ยนที่โด่งดังที่สุดในเมืองนี้นะครับโอเคครับเกลือละ หุยเอาโอ้ย ไม่เกลือ <laughs> ได้สมบัติอีกแล้วครับผมและนี่คือหีบสมบัติราคาจำนวน 5,000 ซิมเมริออนนะครับผมใครที่โชคดีในการมาขุดหาสมบัติตามสวนสาธารณะตามพื้นที่ในบ้านของตัวเองนะครับผมหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวพักร้อนก็ลองขุดนะเผื่อจะโชคดีเจอหีบสมบัติแบบเรานะครับผมขายได้ 5,000 เลยนะเว้ยแต่ว่าเรายังออกมาที่นี่ไม่ได้เราต้องกลับบ้านไปครับ ต้องเอากลับไปขายที่บ้าน โชคดีจริงๆเลยอ่ะ เอาเหมือนจะคุยกับพี่บุญมีคุย สวัสดีครับโหพุงออกอ่ะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่าตั้งแต่ออกจากงานมานี่เจอหีบสมบัติ2หีบแล้วอ่ะ รวยเระรวยเระพ่อกลับมาหาลูกแล้วโอ้โหชื่นใจมากเลยนะครับมาที่รางวัลตรงนี้นะครับเราก็จะมาเช็คในรายการทรัพย์สินเหมือนเดิมนะครับเราก็จะเจอหีบสมบัตินะฮะก็สามารถเอามาวางโชว์ได้เราจะมาวางโชว์เป็นพ็อปก็ได้นะครับในบ้านเราหรือว่าจะกดขายกด delete เพื่อได้รับเงิน 5,000 เข้านะครับผมในทรัพย์สินบ้านเราเลยแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดอยากเอากลับมาใช่ไหมกด Ctrl Z นะครับผมเป็นการ undo นะครับผมก็จะสามารถกลับมาเป็นหีบแบบนี้ได้แต่ว่าเราจะเอาขายครับเอาไว้กินหนม <laughs> มีรายได้ขึ้นมาแล้วเว้ยมี 20,000 แล้วตอนแรกเราก็บ่นอยู่ว่า จะให้คุณมีผ่านกันยังไงวะ แต่ว่า โชคมันมาหาเราครับเดี๋ยวผมฉีด พ่นต้นไม้นี้ก่อนนะ ต้นผลผลิตเรานะครับฉีดไปฉีดไป โอเคครับผม ร้องไห้ทำไมอ่ะ คือร้องไห้เพราะว่ามีขยะมีแมลงสาบอยู่ในบ้านเรานะครับพ่อกลับมาแล้ว ลูกจ๋าคิดถึงจังเลย เล่นกับน้องบริสนะครับผม โตไวๆนะลูกนะรีบๆโตนะจ๊ะ โตให้ทันเรานะครับ อย่าเพิ่งให้คุณบีมมองเท่ง <laughs> คุณบีมอย่าเพิ่งรีบมองเท่งเราบอกงี้นะนอนนะลูกนะนอนนะ โอเคหลับปุ๋ยแล้วครับผมว่าพ่อบ้านน่าจะให้ข้าวให้ข้าวให้น้ำ ให้นมลูกเรากินแล้วแน่เลยนะครับเดี๋ยวอาบน้ำหน่อยแล้วกันพุงคุณบีมนี่นะ แต่น้องคริสต้ามาทำอะไรตรงนั้นน่ะ เสริมสวย รู้แล้วน้องสวยอยู่แล้วนะจ๊ะสวยอยู่แล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน แมลงสาบเต็มเลยเว้ย เฮ้ยไม่ได้การแล้วกระทืบต้องกระทืบกระทืบผมว่ากระทืบไม่ไหวแล้วว่ะกระทืบไม่ไหวทุกคนเราต้องโทรหานี่เว้ยโทรหาบริการ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว กำจัดแมลงครับบริษัทกำจัดแมลงครับโทรหาเลย บริษัทกำจัดแมลงครับช่วยมากำจัดแมงสาบให้ผมหน่อยครับมาเลยมาเลยตอนนี้เลยจะส่งมาตอนเช้าหรอ นี่มันบ่าย 3แล้วนะหุยดูดิมันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับโอ้โห ไม่นะ มันเยอะเกินไปแล้วจริงปะเนี่ยโอ้โหดูดิเต็มเลย จะมาตอนเช้าจริงเหรอมาตอนนี้ไม่ได้หรอ โอ้แย่ละแย่ของจริงนะครับโอ้โหมาพรุ่งนี้หรออุ้ยอะไรเนี่ยมันจะมาทันไหมผมว่าน้องคริสต้าน่าจะกระทืบหมดแล้วมั้งเนี่ย แต่ยังไม่หมดหรอกครับมันมีโซนนี้ครับบ้านเราทำไม อ๋อจริงๆด้วยเมื่อวานเราลืมเพราะว่าเราเห็นขยะไอ้วันนั้นที่เราเอาบิลมาจ่ายใช่ไหมแล้วเราก็ลืมเก็บขยะนะครับ ถ้าแบบว่าขยะเน่าๆหมักหมม มันก็จะเกิดแมลงสาบได้นะครับ ก็ต้องดูแลบ้านให้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวนะศัตรูมาอีกแล้วเหรอ มาเดี๋ยวคุณบีมจัดการดิ ไม่ใช่ไม่ได้คุย <laughs> ฉีดพ่นครับฉีดพ่น ฉีดไปครับต้นนี้ได้ปะต้นไหน ต้นไหนฉีดอีกต้นนี้ฉีดหมดแล้วนะครับอันนี้คุยโอเคครับ ป้าเดี๋ยวไปนอนกันดีกว่าเดี๋ยวนั้นแล้วลูกเราอยู่ไหนอะลูกอยู่กับแม่ปะเนี่ยอยู่แม่นะครับเขาบอกว่าอีกเพียงวันเดียวจะวันเกิดของน้องบริสนะครับก็จะมาถึงแล้วราวกับว่าความสุขที่เพิ่งเกิดบนโลกเมื่อวานนี้เองเอ้าเพื่อเขาช่างเติบโตเร็วเหลือเกิน ดีแล้วครับผมเราชอบมากๆเลยที่ลูกเติบโตไวขนาดนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน EP หน้านะครับผมว่าลูกเราจะโตมา ขึ้นมาเป็นแบบ step เด็กเล็กเนาะก็สามารถ สอนร้องเพลงน้องหนูได้สอนนู่นสอนนี่ได้เล่นของเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้านะจ๊ะกับลูกของเราทำไมวางพื้นน่ะคุณแม่ ลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอหนู EP หน้านะจ๊ะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver ให้พี่บีมด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่กับ The Sims นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า